สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกันกับพี่หมออีกแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปดูดวงสำหรับคนราศีมังกรประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
เร็วเหมือนกันเนาะ
เร็วมากจะครึ่งปีแล้ว
นี่ เออ อยู่ๆก็เดือนสี่เร็วมาก มาดูกันหน่อยดีกว่าว่าราศีมังกร การเงินก่อนพี่หมอเป็นไงกันบ้างเนาะ
ค่ะ การเงินเห็นไพ่ก็คือขึ้นมาเป็นแบบมีคู่คนอื่นหมดเลยอะไรแบบนี้ จะต้องเสียเงินให้กับคนอื่นด้วยแน่ๆ มันอาจจะเป็นคนข้างเราเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือคนในครอบครัวอะไรแบบเนี้ย มีเรื่องให้เราต้องใช้เงินไป หรืออย่างหนึ่งคือ เฮ้ยมันอาจจะโดนใครเอาเปรียบได้ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆด้วยนะจ๊ะ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งมันก็คือในเรื่องของเราอาจจะไปทำอะไรกับคนอื่นแบบเนี้ย เราจะต้องมีความรอบคอบพิถีพิถันให้มากขึ้นด้วย เพราะว่ามันคือเรื่องเงินที่จะเสียให้กับคนอื่นอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้นะ มีใครเข้ามายืมเนาะ หรือมีใครชวนทำอะไรแบบเนี้ย ต้องดูให้แบบดีๆมากเป็นพิเศษเลยแหละ
ของเราก็เหมือนจะได้เงินเข้ามาเหมือนกันนะคะ เป็นเงินจากโอกาสหรือว่าจากการทำงานหรือจากผู้ใหญ่ที่เขาเห็นความสามารถของเรา เขาก็จะให้เงินหรือว่าให้เราเอาไปต่อยอด แต่เงินนั้นที่เราได้มา เราจะต้องเอาไปใช้ในสิ่งที่เราไม่ค่อยอยากจะใช้ เป็นความจำเป็นอะไรบางอย่าง หรือว่า ต้องแบบเอาเงินก้อนไปเสีย เสียเงินก้อนอะหลังจากที่ได้มา อาจจะเป็นจากทางบ้านก็ได้ ครอบครัวก็ได้นะคะ สำหรับเดือนนี้ก็ถือว่าเข้ามาออกไปแล้วกันเนาะ อย่าเพิ่งเศร้า
การงานจะต้องคอยติดขัดหน่อยนะ เพราะมันมีปัญหาให้ต้องแก้หลายอย่างเลยอะ โดยเฉพาะปัญหาที่แบบมันค้างคา หรือมันกินระยะเวลามาพักนึงแล้ว เราก็เลยยังต้องเครียดกับมันอยู่เนาะ เป็นคนที่แบบมีโปรเจกต์เยอะเหมือนกันนะ หรือคิดอะไรแบบไอ้นู่นก็อยากทำ ไอ้นี่ก็อยากทำ แล้วเป็นคนที่อยากทำให้มันแบบดี perfect ด้วยอะ แต่ความจริงก็คือยังทำตามนั้นไม่ได้ทั้งหมดด้วย มันก็เลยต้องโอเคค่อยๆคิดค่อยๆทำไป แล้วก็อย่าเครียดมากนะ เพราะมันมีไพ่ที่พูดในเรื่องของความเครียดกดดันเข้ามาด้วย บางทีเนาะตอนกลางคืนจะนอนอะยังไม่นอนเลย นั่งคิดนั่งเครียดปวดหัวเรื่องงานอยู่เลยอะ ทำอะไรตอนนี้บางทีต้องเหนื่อยเองคนเดียวด้วย
เรื่องของการงานตอนนี้เหมือนกำลังหาความชัดเจนในการทำงานอยู่ เหมือนมันมีวิธีการเยอะมากๆ จนเราไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าเราจะเลือกวิธีการไหนดี มีเรื่องของการทำให้ถูกต้องตามหลักหรือว่า อ่าเรื่องเอกสารหลักฐานความถูกต้องความชัดเจน หรือหนักไปได้ถึงเรื่องของกฎหมายได้ด้วยที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็ต้องดูให้ดีนะในเรื่องการทำงาน แต่ว่าเราอ่ะเป็นคนที่เปิดใจในการทำงานมากพอสมควรอยู่แล้ว ตอนนี้ต้องเอาสิ่งที่อยู่ในใจของเราอ่ะออกมา ออกมาทำงานให้มากที่สุด เออ แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นทางออก
ต่อไปเป็นสำหรับน้องๆเรื่องการเรียนบ้างเนาะ เฮ้ยไพ่ค่อนข้างที่จะขึ้นมาสดใสนะต้องบอกว่าหนึ่งคือการทำอะไรแล้วอะเราจะมีความตั้งใจกับมันมากขึ้นเว้ยอยากจะทำให้ได้สำเร็จตามเป้าหมาย ที่เราอะตั้งหวังไว้เนาะเราก็เลยจะแบบอุ๊ยพยายามมากขึ้นรวมถึงมีพระพิฆเนศขึ้นมาหนึ่งคือมองไปในมุมของเฮ้ยทำแล้วสำเร็จก็ได้เลยอีกอย่างหนึ่งคือการไปบนไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้ด้วยแล้วก็จะทำสำหรับในเรื่องการเรียนอะทำแล้วก็จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเออมีปัญหาอะไรก็จะเจอผู้ใหญ่หรือรุ่นพี่ คอยให้คำปรึกษาได้ แต่อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นการที่มีผู้ใหญ่อะพ่อแม่หรืออะไรเงี้ยคาดหวังกับเราได้เออท่านก็จะคอยบอกเนาะอย่างทำอย่างนี้สิอย่างนู้นสิอะไรแบบเนี้ยบางอย่างเราก็เลยรู้สึกอึดอัดได้นะจ๊ะในบางครั้ง
ในช่วงนี้รู้สึกว่าอยากที่จะอยู่กับตัวเองมากขึ้น เอ่อ อยากที่จะมีสมาธิอยู่กับตัวเอง ต้องการเวลาในการที่จะนั่งพักเพื่อใส่ใจในการเรียนมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้ตัวเองอ่ะรู้สึกว่ายังไม่ค่อยมั่นใจกับทางที่กำลังจะเดินไป ยังไม่ค่อยมั่นใจกับเรื่องที่กำลังจะต้องสอบจะต้องเรียน ก็เลยอยากจะมีเวลาเพิ่มเติม โดยที่จะมีคนอื่นๆเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยเนาะ มีคนอื่นๆที่เป็นตัวกลางในการแนะนำเรื่องของการเรียนจะช่วยทำให้เราเนี่ยมองเห็นทางของตัวเองชัดเจนขึ้น
โอเคต่อไปเป็นเรื่องความรักคนโสด คนโสดอ่ะถ้าตอนเนี้ยยังโสดอยู่เนาะจะมีการแบบไปแอบส่องคนอื่นเว้ยไปแอบส่องคนอื่นแบบที่เราชอบที่เราปลื้มอะไรแบบนี้อยู่ใช่ไหมว่าเขาเป็นยังไงบ้างมีแฟนหรือยังไปไหนกับใครหรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่ตัวเราเองอ่ะหลายอย่างมันก็คงยังวนๆอยู่เหมือนเดิมอ่ะ เดี๋ยวสุขเดี๋ยวเศร้าอะไรแบบเนี้ยเนาะ แล้วก็อาจจะมีความหงุดหงิดในใจถ้าสมมุติคิดถึงเรื่องความรักขึ้นมาเออมันอาจจะคิดถึงความเจ็บปวดเจ็บช้ำอะไรที่ผ่านมาได้ด้วยนะอืมตอนนี้ก็เลยต้องบอกว่าอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่จะแฮปปี้เออกับเรื่องความรักเท่าไหร่
เป็นความรักที่เป็นเป็นฝ่ายแอบชอบแอบมองมากกว่า ยังไม่ได้เปิดเผย ยังไม่ได้แสดงสถานะอะไร เป็นช่วงของการแอบดูว่าเขาจะเป็นยังไงบ้าง แต่การไปแอบดูเนี้ยมันทำให้บางทีเราก็ทุกข์ เพราะว่าเราเนี่ยไป อ่ารับรู้เรื่องที่มันไม่ควรจะรู้ หรือว่าด้วยความที่เรายังไม่ได้มีสถานะอะไรกับเขา พอเห็นเขาทำนู่นนี่นั่นน่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกเจ็บ รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ อย่าเพิ่งไปส่องหรือว่าถ้าส่องก็อย่าไปคิดมาก เออ คนมีแฟนราศีมังกรนะ อ่า ช่วงนี้เป็นช่วงเหมือนกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ กำลังเลือก กำลังมอง กำลังดู กำลังแบบตัดสินใจในความสัมพันธ์ รู้สึกว่าอยากที่จะนั่งคุยหรือแก้ปัญหา แต่ว่าไม่ใช่แก้ปัญหากันแค่คนเดียวเนาะ อยากที่จะแก้ปัญหากันทั้งสองคนช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะมีคนอื่นๆที่เป็นเพื่อนเป็นคนรอบๆตัวเนี่ยเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหานี้ด้วย ทางนึงเนี่ยเราก็อยากที่จะเดินออกไปจากปัญหานี้เนาะ หรือว่าอีกทางแก้หนึ่งก็คือการไปเที่ยวหรือว่าการออกไปเจอสิ่งใหม่ๆด้วยกัน เออ เพื่อที่จะไม่ให้มาจมอยู่กับปัญหาเดิมๆ
มันมีเรื่องให้ต้องคุยต้องตัดสินใจกันน่ะโอ้รวมถึงบางทีเนาะมันมีในมุมที่เรารู้สึกว่าแฟนเราอ่ะมันมีทั้งสิ่งดีสิ่งไม่ดีอยู่ในตัวเขาอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยมาคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างแต่พอถ้าได้ เดินทางไปไหนด้วยกันหรือทำอะไรที่มัน happy มีความสุขด้วยกันอ่ะก็จะดีขึ้น แล้วแล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาให้เครียดอีกหรือมีเรื่องให้ต้องปรับจูนกันอีกรวมถึงบางทีอ่ะอาจจะได้ยินอ่ะเรื่องของแฟนเราหรือความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยจากคนอื่นด้วยอาจจะมีคนอื่นมาช่วยกันออกความเห็นช่วยดูอะไรแบบนี้เออถ้ามีปัญหามีอะไรก็คือต้องค่อยๆปรับค่อยๆจูนทำความเข้าใจกัน
อืม
ต่อไปจะเป็นเรื่องสุขภาพกันบ้างว่าจะต้องระวังอะไรกันบ้างเนาะในช่วงนี้ สิ่งสำคัญเลยคือเรื่องของสภาพอากาศเว้ยสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอาจจะทำให้เราป่วยไม่สบายได้รวมถึงถ้าเดินทางไปไหนด้วยนะบางทีอ่ะเหมือนเดินทางไกลอย่างเงี้ยแล้วมันข้ามโซนอ่ะแล้วสภาพอากาศมันเปลี่ยนแบบฉับพลันกระทันหันอะไรแบบนี้จะทำให้เราป่วยไข้ได้เนาะอาการพวกไอเจ็บคอระบบทางเดินหายใจพวกนี้ภูมิแพ้ต้องระวังเลยจ้ะ
สิ่งที่ต้องระวังของราศีมังกรในช่วงนี้ก็คือการที่ อ่าเหมือนกับเรามีโปรเจกต์มีสิ่งที่จะต้องทำแล้วเราเนี่ยไปข้างหน้าโดยที่ไม่มีการวางแผน คือเราอ่ะไม่กลัวเลยที่จะทำสิ่งนี้ แต่ว่าก็อยากให้ลองวางแผนเรื่องนั้นดูก่อนเนาะจะได้เห็นทางมากขึ้นแล้วก็มีเรื่องของการเงินเข้ามา อาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงิน หรือว่ามาขอความช่วยเหลือในช่วงนี้ ก็อยากให้ลองดูก่อนว่าอ่าเหมาะสมไหม ควรให้ไหม ก็ลองดูความเหมาะสมในการที่เราจะช่วยเหลือหรือแบ่งปันคนอื่นในช่วงนี้เนาะ
ตอนที่เราดูเรื่องการเงินแล้วเนาะว่าแบบต้องระวังที่จะใช้เงินเสียเงินอะไรอย่างนี้ยิ่งกับคนอื่นด้วยต้องระวังเป็นพิ่เศษจริงๆเนาะเดือนนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
ใช โอเค
สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ
ค่ะ ดีค่ะ